ยางสวนยางเขากำลังหยอดน้ำกรดอยู่สองมีด โอ้โหได้เยอะมากเลยดู สองมีด โอ้
น้ำหมายด้วยน้ำยางนั้น
ดู
ทำยังไง ถ้าสั่งเสียน้ำ
สองมีด
โอ้อย่างโหบ่นะนะเซ่
เต็ม โบ๊ะเลย
เฮ้ยลิงนี่บ่ไปหาไม่หา
โอ้ ดูสวน
เขาลิงจะหอยทางจังหามซุ้มไปอยู่
ของพี่เขา อืม ใช่ใช่
บ่ก็ท้ายแม่มากระมา
ใช่ดีอยู่เนาะโอ้ปีหน้านี่เจี๊ย <laughs> เอาแหมละปีหน้านี่พอสองมีดได้เตาอี้น่ะ โอ
หัวดอม้หัวดอมเพื่อทำหัวหัวดอมคุยอะไร
ย ใจดีอยู่ใจอี้นะสวนยางของปีด้วนเขา
ไปมันมันตะกนะมันตะกสุดตะโตนะ
อืมกำลังหยอดน้ำกรดอยู่
พวกไฟด้วย
เอ อ
ของอะไร
ดูนะ สองมีด
อืมสอง
ดีเนาะ
สองนี่นะ
นั่น อ่าสองมีดใจดีก็
ใจดีอ่ะ
อืมพ่อกะปุ๋ยเอเวอเรสต์ เพิ่นยิ้มเลยนี่พอโล นั่น
สองมีเต็มก๊อกแล้ว
อ่าเต็มกักเลยนี่พอโล ป้าได้หลายแท้ๆละอืม
ด้วยนะเว้นด้านหลังมี